ไผอยากรู้วิธีการตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก คลิปนี้ต้องเบิ่งครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ขอให้ซอยกดแชร์กดติดตาม กดถูกใจเพจช่างบ้านนอกด้วยนะครับ สวัสดีครับครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอกก็จะนำสาระดีๆมาให้อีกเช่นเคยนะครับ ก็อาจจะมีหลายๆท่านนะครับ ที่สามารถได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกนะครับ คลิปนี้นะครับ ช่างบ้านนอก ก็จะพาครีเอเตอร์ของเฮานะครับ ไปเบิ่งวิธีการในการตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก ผู้ใดบ่ทันผ่านก็เบิ่งไว้ครับ วิธีการมันเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันได้เลยครับ
สำหรับวิธีการในการตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก เริ่มจากไปที่หน้าโปรไฟล์ หลังจากนั้นให้มาที่ดูแดชบอร์ดครับ แตะเข้าไป เลื่อนขึ้นนะครับ มาที่การสร้างรายได้ แตะเข้าไปครับ ก็จะเห็นคำว่าตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกเนี่ยนะครับ ให้แตะเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะมาบอกรายละเอียดนะครับ รายได้คาดการณ์การสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับ ให้มาแตะที่เริ่มต้นครับ ตรงนี้เราก็จะเป็นเลือกนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลเราแล้วก็เลือกเป็นบุคคลทั่วไปเจ้าของคนเดียวนะครับ ตัวนี้ผมเลือกไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กดถัดไปครับ เขาก็จะให้เลือกราคานะครับ โปรแกรมสมาชิกรายเดือนเนี่ย ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะเรียกเก็บเงินจากสมาชิกที่เขามาสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือน อันขั้นต่ำของเขานี่อยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้เขาก็เลือก เขาให้เลือกที่ สามสิบห้า ขั้นต่ำเขาเลือกที่ สามสิบห้า แล้วก็กดถัดไปครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมาเลือกสิทธิประโยชน์จากโปรแกรมสมาชิกต่างๆนะครับ มีหยังแหน่ไปเบิ่งนำกันครับ ก็มีเพิ่มสิทธิประโยชน์ คุณสามารถเลือกสิทธิประโยชน์ต่างๆ เหล่านี้ให้แก่สมาชิกได้นะครับ เช่นอันแรกเนื้อหาพิเศษ ก็คือมีโพสต์วิดีโอรูปภาพที่เห็นเฉพาะในกลุ่มสมาชิกเท่านั้นนะครับ สองก็คือส่วนลด ส่วนลดพรีเมียมสำหรับของที่ระลึกสินค้าต่างๆให้สมาชิกของช่างบ้านนอกเท่านั้นนะครับ อันที่สามก็เป็นวิดีโอถ่ายทอดสดจะแพร่ภาพเฉพาะในกลุ่มของสมาชิกของช่างบ้านนอกเท่านั้นนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มสมาชิกก็คือสถานที่สำหรับที่ช่างบ้านนอกได้พูดคุยให้กับสมาชิกนะครับ ที่ห้าก็จะเป็นการโพสต์การต่างๆของช่างบ้านนอกนะครับ ก็จะเห็นเฉพาะในกลุ่มจังซี่นะครับ ในกลุ่มสมาชิกแล้วก็ไฮไลท์ไอ้สำคัญต่างๆที่ช่างบ้านนอกได้สื่อสารกับสมาชิกนะครับ อันนี้ให้เราเลือกสิทธิประโยชน์ไว้ข้อหนึ่งก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ การตั้งโปรแกรมสมาชิกก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ ลองแตะเข้าไปเบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของโปรแกรมสมาชิกนะครับ เราจะกลับไปเบิ่งหน้าหลักนะครับ หลังจากที่เราได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกแล้ว เมื่อตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ จะมีคำว่าสมัครสมาชิกนี่ครับ มาโชว์อยู่ด้านหน้าโปรไฟล์นะครับ การสมัครสมาชิกนี่นะครับ คนเข้ามาเบิ่งนะครับ สามารถที่จะเลือกสมัครหรือบ่สมัครก็ได้นะครับ หลายท่านอาจจะอยากรู้นะครับ ว่าเมื่อเราแตะเข้าไปสมัครสมาชิกแล้ว มันจะเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลองแตะเข้าไปเบิ่งนะครับ กดสมัครสมาชิก ตรงนี้เขาจะบอกสิทธิประโยชน์ของสมาชิกนะครับ ต่างๆนะครับ ให้เรามาแตะที่สมัครสมาชิกครับ อันนี้ผมเป็นแอดมินเองนะครับ ก็ต้องเริ่มการทดลองใช้งานจังซี่นะครับ แต่ว่าผู้อื่นก็จะใช้งานเลย เริ่มการทดลองการใช้งาน อันนี้เขาก็จะบอกว่าเครื่องหมายสมาชิกนี่ก็คือหลังชื่อเฮานี่ครับ จะมีเครื่องหมายสมาชิกของโปรแกรมสมาชิกช่างบ้านนอกนี่ครับ เฮากดถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าติดตามช่างบ้านนอกนะครับ ดูโพสต์ของช่างบ้านนอกในฟีดข่าวได้ ตรงนี้ตั้งเป็นสาธารณะนะครับ ใครบ้างสามารถดูเพจที่คุณติดตามได้กับสาธารณะ แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนนะครับ จัดโพสต์ของช่างบ้านนอกเห็นเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับ ในการเข้าไปเบิ่งการสมัครสมาชิกของโปรแกรมสมาชิกนะครับ
เห็นไหมครับ วิธีการตั้งค่าโปรแกรมสมาชิกกะให้ครีเอเตอร์ของเฮานะครับ ผู้ที่ได้รับการตั้งค่าผ่านการตั้งค่านะครับกะไปตั้งโปรแกรมสมาชิกสำหรับโปรแกรมสมาชิกนะครับ ท่านบ่จำเป็นต้องสมัครก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ใดสมัครเข้าไปแล้ว ก็สามารถยกเลิกได้ตลอดนะครับ โปรแกรมสมาชิก คลิปนี้นะครับช่างบ้านนอกก็นำสาระมาให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วจึงพ้อกันใหม่คลิปหน้าคาดว่าจะเป็นการตั้งค่าโฆษณาใน Steam เดี๋ยวผมจะพาไปเฮ็ดนะครับ คลิปนี้ช่างบ้านนอก สวัสดีครับ